นกนั่งขนพองเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วจะแก้ยังไง คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มนกริกครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับ FC เพจของผมก็คือเพจนกกรงหัวจุกเพื่อมิตรภาพโดยหนุ่มนกริกนะครับ ก็ทักเข้ามาถาม แล้วก็ส่งรูปมาให้ดูก็คือเป็นรูปนกหัวจุกนะครับ นั่งอยู่เกาะคอนปืนแล้วก็นั่งขนพองๆ แล้วก็ถามผมว่านกนั่งขนพองแบบเนี้ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรมันเป็นอะไร ผมก็เลยทำคลิปนี้มาบอกนะครับว่านกที่มันนั่งลักษณะคือนั่งขนพองในกรงของเราเนี่ย มันสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆมันก็จะมีอยู่3สาเหตุ ก็คือ 1 เรื่องสุขภาพของมัน สุขภาพก็คือมันอาจจะไม่สบายนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหวัดนะครับ เป็นหวัดลง เป็นไรลงปอด เป็นหวัดลงคอประมาณนี้นะครับ แล้วก็สาเหตุที่2ก็คือ นกกำลังจะถ่ายขน ก็คือเริ่มจะไม่สบายตัวละนะ เริ่มจะอยากจะถ่ายขนสลัดขนเก่าทิ้งแล้ว แล้วก็สาเหตุที่3ก็คือนกดรอป ทีนี้ผมจะมาบอกว่าแต่ละสาเหตุมันคืออะไรบ้าง นก พอเวลานั่งขนพองเนี่ย ส่วนใหญ่อย่างที่ผมบอกคือมันไม่สบายคือมันอาจจะ ข้างในนะครับ มันเป็นอะไรบ้าง เป็นหวัดนะครับ หรือมันปวดท้อง หรือเจ็บขา เจ็บขามันก็จะไม่ขยับครับ มันก็จะนั่งห่อๆ เพราะว่ามันเจ็บขาถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยสาเหตุแรกคือมันจะมาจากประมาณเนี่ย คือในท้องไม่ดีนะครับ ร่างกายมันไม่แข็งแรงเป็นหวัดแล้วก็เจ็บขา ทีเนี้ยสาเหตุนี้เราก็ต้องรักษาไปตามอาการ ก็คือถ้าเป็นหวัดก็ให้กินยาแก้หวัด เจ็บขาก็เอายาแก้อักเสบให้มันกินนะครับ หรือมันเป็นแผลอะไรก็ทาเอาเบตาดีนมาทาขามัน ให้มันหาย หรือถ้าดูแล้วมันไม่จามไม่อะไรเราก็ให้ เอาไบโอ B12 ให้มันกินก่อนสัก2หรือ3วัน แล้วก็ดูอาการอีกทีหนึ่ง นี่คือสาเหตุแรก ทีนี้สาเหตุที่2ก็คือนกจะถ่ายขน นกถ่ายขนดูไม่ยากครับ ถ้ามันเริ่มจะถ่ายขนก็คือมันก็จะพอมันนั่งแล้วมันก็จะมีการไซส์ขน แล้วก็พอไซส์ขนขนมันก็จะหลุดนะครับ หรือนั่งอยู่เอาปากมันนะครับ จิกลูดขนปีกบ้างขนหางบ้าง เดี๋ยวพอนั่นขนหางหรือขนปีกมันก็จะหลุดมา จิกที่ขนตัวเดี๋ยวขนตัวก็หลุดนี่คือเริ่มถ่ายขน ทีนี้ไอ้เริ่มถ่ายขนก็ต้องไปดูอีกทีนึงว่ามันถ่ายขนแซมหรือมันถ่ายขนใหญ่ ถ่ายขนแซมก็คือขนตัวร่วงเล็กน้อยนะครับไม่ได้เยอะแยะอะไร แต่ถ้าถ่ายขนใหญ่คือขนปีกมันเริ่มหลุดละ2เส้น3เส้น หรือขนหางมันเริ่มสลัดทิ้งละ2เส้น3เส้นนี่คือถ่ายขนใหญ่ก็ต้องพักนก ถ้ามันถ่ายขนก็คือพักนกไม่ว่าจะขนแซมหรือขนใหญ่ควรจะพักนกก่อน ขนแซมเนี่ยเราพักสักแป๊บเดียวละครับ 3-4 วันหรืออาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเราก็แข่งได้ แต่ถ้าขนใหญ่คือต้องคลุมผ้านะครับ แล้วก็เลี้ยงตามวิธีถ่ายขนหรือคือปล่อยให้มันถ่าย ให้สมบูรณ์ไปเลยนะครับ5เดือน6เดือนก็ปล่อยของมันไปเลยนะครับ นี่คือสาเหตุที่2ทีนี้มาถึงสาเหตุที่3ก็คือนก drop สาเหตุที่นก drop ก็คือที่ผมเคยเจอก็คือนกเนี่ย เวลามันไปขึ้นราวแล้วนกเราเนี่ยสู้นกเขาไม่ได้ คือพอเวลาไปเทียบคู่กันบนราวแล้วนะครับแขวนแข่งขันอะไรก็ตามนะครับ อาจจะเป็นเสียงทองก็ได้เสียงทองนี่ยิ่งระยะเวลานานเกิน สากลนะครับ หรือนับดอกก็ตามนับดอกก็เดี๋ยวนี้ก็จะสั้นๆหน่อยเพราะมันจำกัดนกถูกไหมครับ แต่ทีนี้นกของเราเนี่ยอายุน้อยกว่าเขา เมื่ออายุน้อยกว่าเขาแล้วเขาอายุเยอะกว่าก็จะถูกนกเขาข่มอย่างแรกคือนกเขาข่มแล้วทีนี้ถ้านกเราใจสู้ก็ยังพอยืนอยู่ได้นะครับแต่ถามว่าตะบะนกที่มันอายุมันแก่กว่าเนี่ยมันข่มอยู่แล้วมันลิกใส่มันร้องใส่สักพักนกเรามันก็จะ drop ลง ไม่ร้องแล้วเริ่มไม่ร้อง ทีนี้มันหนีออกมันจากราวมันก็ไม่ได้ถูกไหม <laughs> มันก็ต้องแขวนอยู่ จนเลิกอ่ะถูกไหมครับดังนั้นพอมันแข่งเลิกมาเนี่ยเอากลับบ้านนกจะเริ่มมีอาการแล้วถ้ามัน drop นะหรือมันโดนข่มหรือมันโดนกดจนไม่ไหวแล้วจิตใจมันเสียนะมันจะเริ่มซึมนะครับ ซึมไม่ค่อยร้องนั่งขนพองๆนะครับนี่คืออีกสาเหตุหนึ่งดังนั้นไอสาเหตุที่3เนี่ยเราก็ต้องไปพักฟื้นนกของเรานะครับพักฟื้นเลี้ยงดูมันแยกเลี้ยงต่างหากนะครับบำรุงมันใหม่นะครับแล้วก็ไปไล่ กลับมาให้มันเหมือนเดิมก็คือจากที่มัน drop ก็เอามาเลี้ยงปรับให้มันปรับจนมันเก่งขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับส่วนใหญ่นก drop เนี่ยมันจะเกิดจากใจนกไม่สู้แล้วก็อายุโดนนกอายุเยอะๆเนี่ยเขากดครับ สุดท้ายมันเข็ดราวมันไม่กล้าร้องมันใจมันเสีย ดังนั้นสาเหตุหลักๆที่นกขนพองที่เจอกันนะครับหลักๆก็คือนี่แหละครับ1ไม่สบาย2ถ่ายขนแล้วก็3นกมันไปโดนนกตัวอื่นกดมามันก็ drop ดังนั้นสังเกตนะครับแล้วก็หาสาเหตุว่าจริงๆแล้วเวลานกของเราเนี่ยขนพองมันเกิดจากอะไรไม่สบายหรือเปล่ามันเป็นอะไรไหมหรือมันจะถ่ายขนไหมหรือว่ามันไปโดนเมื่อวานเนี่ยเอาไปแข่งแล้วมันโดนนกตัวอื่นกดมา ก็ ว่ากันไปตามอาการนะครับ แล้วก็มาแก้ไขมา ดูแลนกของเรานะครับ เราเลี้ยงมันมาครับ ต้องเอาใจใส่ครับ ต้องดูแลมันนะครับ มันเป็นอะไรเราก็ต้องไปดูแลมันนะครับ อย่าปล่อยปละละเลยครับ เวลาบางหลายหลายท่านเนี่ย นะครับ เวลาปล่อยปละละเลย พอมันเป็นเยอะขึ้นไปแล้วมันรักษาไม่ไหว พอมันตายขึ้นมาเนี่ยก็มาเสียดายนกอีก ถูกไหมครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ไม่ได้กดถูกใจ กดให้ผมด้วยในเพจนี้คือนกกรงหัวจุกเพื่อมิตรภาพ แล้วก็ใน YouTube ก็คือหนุ่มนกเล็กครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมหนุ่มนกเล็ก สวัสดีครับ